กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนายบอนบอลแชนแนลวันนี้เก็บภาพบรรยากาศ ยู เอส เอส ปะทะ รัสเซียนะครับ part ที่หนึ่งไปดูกัน ไป เพชร จัดการเลย เดี๋ยวพี่ไป spot ให้ พี่ spot ซ้ายนะ แน่แน่แน่สายหลุดสายหลุดสองลำ ดีมอยู่ดีมอยู่เพชร
ไหนวะ
มันไง
อ๋อ
อย่าบอกนะ
ดีพี่อยู่ ดีพี่อยู่นี่
อย่าบอกนะ ว่าดีมจะแตกแล้วอะ
มันจะแตกแล้วเนี่ย
<laughs> โดนอะไรอะ
โดนของลำลุมมาดิ
พี่พี่ลุยฝั่งนี้อยู่
ดีแตกวะ จะแตก แตก
เพชรแตกเหรอ
ไม่จะแตก
ฝั่งนี้เคลียร์ให้อยู่ โอ้โหเยอะว่ะ เพชรหลบดิไม่ทันแล้วเพชรเอ้ย
ไม่ทัน ไม่เป็นไร ยิงช่วยเอา damage เอา
โดนแล้ววะน่ะ
สกัดดาวรุ่งน้องดีมก่อน คู่ปรับ
<laughs> ฆ่ากันเอง ไม่ทันจะได้อีกเกมนึงได้อยู่ครับแบตผมยังเหลืออยู่ เออยิงบล็อกช็อตเอาก็ได้วะ
อืมก็โดนนะพี่ยิงเลย
เฮ้ยเสียของฟรีแล้วไม่ไง
อื้อหือ Buckshot พี่เอาปืนใหญ่มาจะโอเค buckshot พี่ไม่มีประสิทธิภาพเลย
<laughs> อย่าบอกนะ เล็งขึ้นฟ้าก่อน อยู่ไหน
เอาแล้วพี่บอล
อยู่ไหนกันวะ หายไปไหนกันหมดอะ
เนี่ย
นั่นไงโปรแกรม แม่โปรแกรมมันเข้าเร็วจังวะ คือไม่มีใครไปสปอตนะครับเดี๋ยวเราต้องจัดการนั่นแหละโอ้อยู่กับไทอัมเลยอะ ไม่ใช่โปรแกรมเนี่ย
ดูน้องบอยซ่ามาปั่นพี่โดยเฉพาะเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่บู๊เองไอ้น้อง
ไม่รู้จักกู
วันดีน้อง โหนี่บอกเลย
ไม่โดน
อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าจะจมอีกแล้วนะ โอ้โหมันถึกจังวะ มันถึกว่ะเพชร
ติดเลยพี่แม่ปืนไม่มา
มาได้เวลาเราโชว์ของแล้วอย่าชน
อ๋อ อืมเห็นแล้วขับเห็นสปอนได้เลย
<laughs> มามา มา เอ็งเสร็จข้าแล้วข้าเอา buckshot มาเพื่อสิ่งนี้ แตกแน่เอง อืมป๊อปแปะเป็นไงล่ะโดนป๊อปแปะเข้าไป เอาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ ลำใหญ่เหรอลำใหญ่เหรอฮะลำใหญ่เหรอ ลำใหญ่เหรอ ซ้ายอ่ะเห็นไหมเนี่ย โอ้ย เต็มไปหมดเลย โอ้โหถึกมากเลยเนี่ย ว้าที่เหลือฝากด้วยแล้วนะพวกเองสองลำ ถ้าแพ้นี่หมาเลยนะจริงๆถ้าแพ้ทีมเราหมาเลยนะ บายครับคนนี้พิพล เข้าไม่เคยทัน เราต้องมีแบบความเร็วนิดนึงนะ
อ่าชิบหายละเกมจะพีกว่าพี่
อ้าว อ้าวยังไงวะเนี่ยไทม์โซคิวเฮ้ยไทม์โซคิวมีสีมืออยู่คนไทยมันก็เก่งนะเว้ยไอ้สองคนเนี้ย
ใช่
เอาไม่เปิดเลือดดิไม่เปิดเลือดดิใครจะจมก่อนมา มามาดูครับ เอาวะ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 
อ่าเรียบร้อยว่ะ
เอาวะเอาวะ เอาวะ
ยาสามโซคิวฝีมือดีว่ะ
เอาวะ
แชมป์ของเรา
เอาวะเฮ้ยอย่าหนีไกลดิถ้าไกลแตกนะเว้ย
เป็นคนไทย
โอ้ยผู้คู่เลยเว้ย
แต่ดีโดนดิ
เอาวะ
รู้เรื่อง
เอาวะใครแตกวะเนี่ย เอ้ยใครชนะอ้าวชนะว่ะ เอาเป็นว่าฝั่ง รัสเซียนะครับเกือบจมฝั่งอเมริกาได้เหมือนกันนะครับน้องๆ ก็จบกันไปนะครับในศึกแรกระหว่าง ยู เอส เอส นะครับอเมริกา นะครับปะทะนะครับ อาร์ เอฟ รัสเซียนั่นเองนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามผลงานชิ้นต่อไปนะครับนะในการคัดไลฟ์สดมาโพสต์นะครับให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศในการไลฟ์กันสั้นๆนะครับ ระหว่างที่ผมไลฟ์ไปสองชั่วโมงนั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับยังไงไปดูคลิปต่อไปนะครับรอติดตามมาได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดี